พี่น้องสังเกตน้องส้มนะครับเด้อ พอเพื่อนเขามาต้องรีบกินเลยครับ มึงแต่หุ่นเพิ่นก็ฮู้ดอกเพิ่นต้องเพิ่นย้านอ้วนสู้คำหมื่นบ่ได้ย้านคำหมื่น ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นครับ วันนี้มาพบกับน้องส้มกับพังคำหมื่นครับ ก่อนจะลงน้ำอาบน้ำครับ มาเจอเพื่อนครับ ทักทายก่อนเลยครับ สาวรุ่นบิ๊ก พังคำหมื่นแล้วก็น้องส้มครับก็มาปล่อยกินหญ้ากินอาหารนำกันก่อนครับก่อนสิอาบน้ำครับพอระหว่างทางก็มาเจอเพื่อนครับย่างมาเจอเพื่อนก็เลยเพิ่นบ่ทันไปครับเพิ่นก็มากินอาหารนำกันก่อนผู้หนึ่งก็กินหญ้าครับผู้หนึ่งก็กินต้นสับปะรดครับนี่แหละครับเราเลี้ยงช้างแบบธรรมชาติแบบวิถีโบราณครับปล่อยเลี้ยงนำกันได้ครับเพราะว่าช้างบ้านเราถูกกันทุกเชือกครับหุ่นรุ่นบิ๊กส่ำกันเลยครับพี่น้องสาวร่างใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกเชือกเลยครับนี่น้องส้มกับคำหมื่นเฮาครับพี่น้องสังเกตน้องส้มนะครับเด้อพอเพื่อนเขามาต้องรีบกินเลยครับมึงแต่หุ่นเพิ่นก็ฮู้ดอกเพิ่นต้องเพิ่นย้านอ้วนสู้คำหมื่นบ่ได้ย้านคำหมื่นตามน้ำหนักเพิ่นทันแล้วว่าพี่น้องเพิ่นอัดเอาอัดเอาแล้วครับปากปากก็ยำบ่ทันหมดครับมือก็สาวใส่สาวใส่ครับคำหมื่นเฮานี่บ่รีบครับใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับอร่อยครับเป็นหญ้าเกี่ยวจากใบข้าวเฮามาครับมีแต่หญ้าเลยครับบ่มีข้าวเลยนี่พี่น้องสังเกตก็อาจสิเห็นว่าการกินแต่ละเชือกสิบ่คือกันเด้อครับเพราะว่าแม่คำหมื่นเฮานี่กินนี่ชอบสะบัดครับแต่น้องส้มนี่กินบ่ค่อยสะบัดปานใดครับสิกินแล้วก็สิเอาใส่ปากเลยส่วนมากก็สิบ่ตีบ่หยังคือแม่คำหมื่นเฮาแม่คำหมื่นกินแล้วสิมักเอาตีขาตีแข้งครับน้องส้มตีสองสามเทื่อก็กินครับคำหมื่นเฮาถ้าบ่ตีจนแตกจนหยังก็บ่กินครับนี่แหละครับน้องส้มสี่ตันสองแม่หมื่นเฮาสี่ตันถ้วนๆครับเดี๋ยวก็ตามทันครับส่ำนี้แม่คำหมื่นเฮากินเก่งอยู่แล้วครับ นี่เบิ่งน้องส้มยืนกินหญ้าครับ เบิ่งขาหลังเพิ่นโอ้ย สุดยอดครับ นี่ครับมาเบิ่งมุมนี้ครับ ส่ำกันเลยพี่น้อง มุมนี้ค่อยรู้ว่าส่ำกันครับก็ห่างกันขีดสองขีดนี่ครับพี่น้องเป็นคนนี่ ร้อยสองร้อยโลครับบ่ห่างหลายเดี๋ยวตามทันครับคำหมื่น โอ้ลมบรรยากาศดีครับตอนเช้าครับมื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ สวยงามครับ บ่ทันมีแดดเลยครับตอนนี้ เพราะว่ามื้อนี้เราบ่ได้ไป ตัดหญ้าเนาะครับมื้อนี้เพราะว่าหญ้าเรา ตุนเสบียงมาให้น้องคำ น้องคำหมื่น น้องส้มหรือว่าเชือกหลายๆหลายๆเชือก ทีมงานเราก็ได้ตัดมาไว้ พู้นล่ะครับพี่น้อง กองหญ้ากองอาหารครับ เพียบครับ มีกองใหญ่ๆครับเพราะว่า เราต้องหามื้อเว้นมื้อครับถ้าเราหาทุกมื้อเราก็ บ่มีเวลาพักผ่อนครับ ตอนนี้เราก็ มื้อนี้คุณควรเพิ่นก็ บ่ทันได้ออกมาจักคนครับเพราะว่า มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนมาทางไหนเพิ่นก็ อาจสิพักผ่อนครับเพราะว่ามันช่วงนี้มันก็แต่เช้าอยู่ครับมื้อนี้ บ่ทัน สายครับแดดบ่ทันออกเพิ่นก็บ่ทันมาครับ แต่เราสองคน ควานน้องส้มกับ ควานโต้งครับควานต๊ะกับควานโต้งก็มา หาช้างก่อนหมู่เลยครับเพราะว่า บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเคยตื่นแต่เช้าแล้วก็ นอนบ่หลับครับได้เวลาตื่นก็ตื่นเลยครับ ตื่นตีสี่ตีสี่ซุมื้อครับก็เลย นอนบ่หลับก็คิดฮอดช้างก็เลยออกมาเลยครับ ครับทักทายครับทักทาย นี่คำหมื่นของเรา หน้าตาก็คล้ายๆกันครับนี่ แต่น้องส้มเพิ่นก็สิอายุน้อยครับเพราะว่าน้องส้มเพิ่นสิ เพิ่ง ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าปีนี่แหละครับเพราะคำหมื่นเราก็สามสิบกว่าๆไปแล้วครับ สามสิบแปดสามสิบเก้าไปแล้วครับพี่น้อง แต่ก็ถึงอายุสามสิบแปดสามสิบเก้าได้ก็แนมเบิ่งบ่รู้ดอกครับว่าเฒ่าว่าแก่ช้างบ้านเราเพราะว่า อ้วนครับ ถ้าผอมนี่ ต่อให้อายุน้อยน้อยก็ แนมเบิ่งเฒ่าครับ แต่อันนี้มัน แต่ละเชือกแต่ละหยังมีแต่ตัวอ้วนอ้วนก็บ่ค่อย เบิ่งรู้ดอกครับว่าอายุเท่าใด ก็คือ บ่ต่างจากคนครับผู้ใดแต่งตัวแต่งหยังก็ สวยอยู่บ่เซาครับ นี่เบิ่งครับวิธีการคำหมื่นกินหญ้าเพิ่นสิมักติตีขาครับ แวะมาเยี่ยมน้องส้มก่อนสิอาบน้ำครับ เพราะว่าน้องส้มนี่เพิ่นบ่ได้อาบน้ำเพราะว่าควานเพิ่นมัดถึงน้ำกินน้ำเลยครับบ่ได้ยากครับ เพิ่นมีแต่เพิ่นได้หม้องดีครับ ได้หม้องถึงน้ำ ยิ่งดูยิ่งมีความสุขครับ ท่านใดเมื่อยล้าจากการเฮ็ดงานเฮ็ดการครับมาเบิ่งคลิปช้างนี่ก็ สิปล่อยให้คลายเครียดได้ครับพี่น้องเพราะว่า ช้างเพิ่นนี่ อยู่นำกันแบบมีความสุขเลยครับ แม่นครับถ้าเพิ่นได้อยู่นำกันครับใบหูใบหยังเพิ่นก็สิ วีเพิ่นก็สิพัดไปพัดมาครับโบกไป นี่คือแสดงความรู้สึกของช้างล่ะครับ บางท่านบางคนเลี้ยงช้างก็บ่เข้าใจปานใดครับเพราะว่าอันนี้พวกเรา ใส่ใจตลอดครับ รู้ฮอดว่าเพิ่นกินจั่งใดนอนจั่งใดบ่มักอันใด รู้หมดเลยครับ ควาญช้างนี่เพิ่นสิรู้ครับเพราะว่าเพิ่น ใส่ใจอยู่นำช้างตลอดครับ ครับพี่น้องหลังจากนี้ผมก็สิได้พาแม่คำหมื่นไปอาบน้ำแล้วครับ เอ่อสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้นำเด้อครับช่องพังคำหมื่น ฝากพี่น้องเข้าไปกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องพังคำหมื่น ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ